สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดเดินทางมาที่ ปู่กลางน้ำนะคะ หรือว่าพระธุดงค์ กลางน้ำนะคะท่านผู้ชม ค่ะเดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันนะคะ หลายงวดที่ผ่านมาได้ยินข่าวว่าตัวเลขของปู่นะคะ เข้า3งวดติดนะคะ งวดนี้ ไปติดตามรับชมด้วยกันนะคะว่า พระธุดงค์กลางน้ำนะคะ มีตัวเลขแนวทางมาฝาก FC ตัวไหนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
เลขลานเจ้าเป็นยังไงย่ายงวดนี้ได้ตัวไหน
อัน
กีตาร์
บ่เห็นหอดหลานมานอนน้ำขึ้นเดียวแม่นเอาไปใส่พุ่น มันบ่ไปโรงเรียน2 อาทิตย์มันก็เลยเป็นประเด็นกู้นำมาเอาฮอดตัวเดียวกันเลยบ่ค่ะ
ไปที่เรื่องเนี่ยไป พ่อพระพุทธรูปเพิ่นนั่งอยู่ นั่งอยู่ตากแดดตากลมอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่นว่าเลขที่เขียนเพิ่นก็เลยว่าเป็น มันเสียงเพิ่นเป็นว่าไง
ผมเห็นเป็นอัน 414ปู่
414บ่
ครับ
414
โอ้ย
414
เสียงพระ
เพิ่นเขียนพระพุทธรูปเพราะว่าเขามันนั่น
414อยู่เสียนพระ
ว่ากันอยู่มันเป็นพระพุทธรูปอยู่กลางปราสาทเนาะ
ครับ
อยู่กลางปราสาทอัน เขาโยงไล่ใส่ชิ้นส่วนเนี่ยมันขึ้นไปเลยมันออกเลขเล่าไปเลย
บอครับท่านได้ออกเนี่ย
ไปเลย
ไม่กินข้าวแต่เช้า
มันเป็นแล้วก็สามแล้วก็
เขาเป็น307
307
ที่แรกนะ414
414กับ307
กับ307
307
ปูบ่ได้เอากะลาตาเดียวบ่จ้าหรือว่ากุมารไหนเอาบ่
จะออกเลยได้ปู่
ที่ออกก็ได้ปู
จะไป ผีปราสาทอยู่ อำเภอศรีบุญเรืองเห็นอยู่เสียนพระเพิ่น ทำความสะอาดนะเพิ่นว่าอยากให้ไปบูรณะมุ่งเล็กน้อยนะ
ผีป่าช้าเหรอครับปู่
ปราสาทศรีบุญเรืองอำเภอศรีบุญเรือง
โอ้
ผีอยู่ป่าช้าผีออกมาบอกเลขบอกปู
เพราะว่าเลขอัน เลขที่ไปเขาไปสวดด้วยมันขึ้นอะไรนะ เอาแต่สองตัวก็พอตัวสามตัวปิดไว้
สามตัวปิดไว้ก่อน
เพราะว่ามันโยงตัว414เด้ มันโยงตัว 4แต่ว่ามันผิดแต่
อ๋อ
อืม
ว่าหลักร้อยซื่อๆ
ปู่ฝันบ่ค่ะบัดนี้
ไอ้นั่นน่ะที่ว่าเราไปสวดมันเลขสองตัวไป
ฝันอะไรก็บ่ค่อยได้ยิน
เลข11
11
เออเลขที่ขึ้นมาชัดเจน
โอ
โอ
แต่ว่าสามตั้วปิดก่อนเป็นปริศนา
้ สามตัวปิดก่อนเหรอครับปู่
อืม
ฮะ
สามตัวนี้ปิดไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ใกล้แล้วด้วย
อืม
เออเฮาปิดหลักร้อยไว้ก่อน
ค่ะปู
ปิดหลักร้อยไว้ก่อน
แต่ว่าเลขเสียนพานมันเป็น414
414
ปู่ฝันบ่ค่ะงวดนี้
คือเพิ่นเอาเหรียญมาจากเพิ่นบ่อยากให้ ออกคลิปจั่งทำนองนี้
โอ้
แต่ว่าเราก็บ่อยากเราก็ว่าไปแล้วก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามาสวดแล้วมันก็
ครับ
มันเข้าเลขลาวสองงวดแล้วจังซี้นะ
อืม
67กับอัน อะไร67กับ45มันออกมื้อใด45เนาะเลขลาว
อืมเมื่อคืน
มันคือออกมันถือไปแล้ว
บัดนี้เลขใหญ่นี่บ่ทันเอาปู่
เลขง่ายนี่ ก็มันโยงสายสิญจน์ในผีปีศาจมันขึ้นมา307น่ะ
อืมตัว307
307 แล้ว 111แล้วครับปู่มาจากไหนครับ11อันเนี้ยครับ
เลข
เรื่องๆมันเป็นสวดเหรียญในนั่นแหละในปราสาท
สวดเหรียญในป่าช้าเหรียญปากผีแล้วครับปู่
มันเป็นเหรียญ เก่าเพิ่นน่ะเหรียญสร้างสามหัว
อืม
อืม
เหรียญสร้างสามเศียร
โอ้ครับผมได้มา11ใช่ไหมครับปู่
ถามเพิ่นผู้เพิ่นนั่งอยู่นำ
โอ้หลักร้อยนี่อุบไว้ก่อนใช่ไหมครับปู่
ได้มันเข้ากันจักเที่ย
เอาเถียงเลย
หลักร้อยอุบไว้ก่อน
หลักร้อยอุไปก่อนว่าซั่น
ครับ อันนี้ปู่ไปทำพิธีอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรือง
ก็เป็นแบบมันก็นั่งอยู่ในที่ปราสาทนะเพราะว่า
ครับ
นั่งสวดบัดนี้เพราะว่ามันมี โยมคนหนึ่งเขามาผูกคอตายใส่อั่น ศาลาเก่าเพิ่นนะ
โอ
ก็เลย้โยงได้สายสิญจน์ก็เลยนั่งสวดกับเพิ่นนี่แหละ
อืม
มันขึ้นมาว่ามันเป็น67เนาะ มันก็ออกเลขลาวไปแล้วงวด 67บาดนี้
ออกสองเที่ยพุ่นแหล้ว
งวดที่สองมา45มันหัวก็ออกมัน
อืม เมื่อคืนนี่ออกแล้ว
เออมันออกมันขึ้นนี่บ่
45 จ้า
เออมันก็ออกไปแล้วมันออกแล้ว
45 เมื่อคืน ปู่มักตัวใดกว่าหมู่ค่ะ
ก็บ่ทันได้นั่งเบิ่งดอกว่าหัวก็กลับมาเมื่อคืน
โอ้เพิ่งมาแต่เอาเลข
บ่แม่นไปเลยไปธุดงค์ซื่อเนาะ ไปธุดงค์ซื่อ
เดี๋ยวเราคักว่า บ่ออกจากได้
ปูไปทุดงค์เนาะค่ะ
ปู่ไปธุดงค์
ปู่ไปธุดงค์ใช่ไหมครับ
อืม
ไม่ใช่ไปเอาเลขใช่ไหมครับปู่
ไปธุดงค์
อ้อมจักหน่อยก็ได้
อ้อมสักหน่อยนะปู่เนาะ
ปู่ไปธุดงค์มาเพิ่งกลับมา
นี่แหววเลข
บังเอิญไปเจอเสียนพระนะ
โอ้
ไปเจอเสียพระมันเป็น1 1 141 บ่
414
เออ 414
แล้วก็ 307
มันปูเปื่อยออกมาแล้วบ่เนาะ 11 ปุ๊บตัวหลักร้อย
114 บ่ปู่
เออมันเป็นตัวกันที่
11
ร่วมกันมากเลย
เลข 11 คือดังนะวันนี้เนาะ
เอาก็เหมือนแม่คนนั้นว่า
อย่าลืมเด้อ
มักบ่อย่าลืมเด้อ
มัก 11
เออ
อันเลขตัวนี้มันสวดกับตั้งแต่ก่อนเพิ่นสิมรณภาพนี่ ตามมันได้ออกเสียง
11 นี่แหละครับปู่
มันขึ้นมาชัดเจน
โอ้
พวกเจ้าได้ไปถ่ายทำบ่อันหลวงปู่โคราชที่เล่าว่า
เพิ่นก็ไปถ่ายทำอยู่
เล่ามรณภาพแหม
จ้ากันมานี่เราไป
นั่นล่ะ
นัดเพิ่นไว้ยามมื้อเช้าไปฮอดเพิ่นเสียก่อนนัด
ว่าเลขโยมไปพวกเจ้าบ่ไปเอาว่าเลขเราอยู่รองเท้าเรา
ค่ะแม่นจ้ะ
แม่น
แล้วมันมาตรงกับเลขที่ผู้สวดได้
โอ้
11
แม่นแม่นแม่น
จ้า
แต่ว่าทำพิธีก่อน
เพิ่นก็ไปกับท่านหาอยู่เด้
เพราะว่าปู่นี่เฮ็ดก่อนหลวงปู่นี่ที่มรณภาพเด้
11 นี่ใช่ไหมครับ
มันจึงได้มาตรงกัน
เบอร์รองเท้าเพิ่น 11
เออมันตรงกันกับ
ฝาโลงกับ 11
เตี้ย
จ้า
ฝาโลงก็ 11
เพิ่นเผาไป
ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่
เผาแล้วเผาแล้ว แต่ว่าก็บ่เผาแห้ง
เผา
เผาแล้วจ้ะสงสัยว่าได้กินข้าว
คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับตอนนี้
เขาดี
คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
ขอไปค่ะปู่มันได้กินข้าวเช้าหู
เช้ายังบ่กินเนาะ หูเลยบ่ดี เอากินน้ำฮ้อนก่อนบ่
ตัวเลขปู่ก็มี 414 กับ 307 นะปู่เนาะ แล้ว 11 เนาะ
11 นี่บางปู่ไปธุดงค์บังเอิญไปเจอเหรียญ
เหรียญก็เลยได้ 11 นะปู่เนาะ แต่สามตัวนี่อุบไว้ก่อน
วันไหนครับปู่
เพราะว่ามันคือว่าอันมีมันไปเฮ็ดเหรียญเขาเจ้าอยากก็ท่านอยากให้
โอ้เพิ่นอยาก
จังซี่นะ
เพิ่นอยากไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อน
โอ้ ก็
เพราะว่าเขาก็ฝืนใจฝืนใจอยู่
ครับ
ถ้าออกไปมันสิซื้อบ่ได้
มันจะ
ให้เพิ่นอันนี้ก่อนเนาะค่ะ ให้ผู้เพิ่นไปเฮ็ดได้ก่อน
คันเฮาออกเร็วหลายเฮาสิหาซื้อบ่ได้
มันก็บ่เร็วเดิจ้ะค่ะ มัน 25 แล้วมื้อนี้
ยัง 3 มื้อ
28 จังบอกก็ได้
โอ้ 28 เนาะ เอาแสดงว่า
จะจ่อโลดนะ
ต้องให้เจ้าของเหรียญเขาได้ไปหยิบลอตเตอรี่ก่อนนะปู่เนาะ สักวันที่ 28 นะปู่เนาะ
เพิ่นไม่ย่อมไปเพิ่นอยู่เพิ่นมาก็ได้
ครับ
แต่ว่ามันก็แบบว่าหลักร้อยคือกัน
หลักร้อย
อ๋อ แต่ว่า 11 น่ะยืนแล้ว ผู้ใดมีหลักร้อยก็ลองไปจับใส่เบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าปู่จะให้วันที่ 28 นะคะ
28
เพราะว่าผู้ที่เพิ่นไปเฮ็ดเพิ่นก็อยากหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะค่ะ
เป็นตัวเลขนะคะ ของปู่ธุดงค์
เอาฝนตกนะครับ
ฝนตกพอดีพี่น้อง 414 307 แล้วก็ 11 นะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ ของพระธุดงค์กลางน้ำนะครับผม
เรื่องของยุทธ
เพิ่นจุดธูปก็ได้นี่ค่ะ จะหันว่ามักเนี่ย
หลวงปู่ หลวงปู่โคราชเขาเลย
เขาแหละจ้า เขาอยู่วัดนั่น
สาธุ สาธุนะคะ ใครเข้ามาขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ
แต่ว่าวัดนี่เป็นตะปูไปนั่งเอาเลข
ปู่ธุดงค์กลางน้ำ 414 307 แล้วก็ 11 ค่ะ
ไปบ่เฮา ไปก่อนเลย รถก็มี เฮาไป
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ